สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้ก็พบกับช่องแม่พี่น้องเอ้ย ยามเช้า ยามเช้า เข้าป่าหาเห็ดเนาะ หาเห็ดแล้วคัน หาเห็ดแล้วสิไปตึกสะดุ้งบาด น้อง เห็ดละโงกลับสาบ มีแต่จูม มีแต่จูมพี่น้อง มีแต่จูม นี่ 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 ทั้งไข่ทั้งจูมพี่น้องเอ้ย นี่ น่ะ ไข่น่ะ โงกขาว ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย มาวานได้จังบ่เห็นมานั่นนี่ ฮะ เขาก็มาแล้วนี่ โอ้ย ต้องตัดตรงนั้น จังว่าบ่เห็น ปืดเอาก็ได้พี่น้อง จังสิเก็บ เสียดายเด้บานเบิด ต้นเสามาอยู่นี่ ย่างกายไปนี่ โอ้ย จังบ่เห็น เสียดายเด้บานเบิด ป่าเนี่ยดงเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ อันนี้ไปแห่งกระเต็กพี่น้อง นี่แห่งหลาย ป๊าดโธ่ พี่น้อง <coughs> ท่านผู้ชม โทรศัพท์ก็สิตายเลยพี่น้องเอ้ย เด้งออกเอง ป๊าดโธ่ โอ้โห แม่นเบิดบ่ เก็บพี่น้องเอ้ย เก็บ เบิ่งสินับไปเบิ่งมันจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย มันเน่าละ ไข่มันก็เน่า ฝนตกหลาย หก เจ็ด แปด เก้า 10 ดอก ป๊าด พี่น้องเอ้ย 10 ดอก พอแกงเห็ด เสียดายแต่มันบานก่อน เลาะปนกันว่าสิได้หลายปานใดมื้อนี้ หวานก็ได้พอแกง มาแล้วพี่น้องเอ้ย ยาเห็ดก็มาเลย ฟ้าวเก็บเอาเก็บเอาไป เลาะแล้วก็เก็บเอาเก็บเอาแล้วก็ฟ้าวมาสิไปตึกสะดุ้งบาดนี้นะ ให้พี่น้องเบิ่ง มาฮอดเถียงนาเลย ก็จะปะกะต่าอยู่นี่ ก็จะไปตึกสะดุ้งพี่น้อง พ่อมีไปไสวะ เห็นแต่เลาะ เห็ดกะพอแกง เห็ดอันนี้ดอกงามงามเลย เห็ดหน้าแหล่นี่ นี่ มันกำลังออกใหม่ ตะกี้มันบ่ทันออก มันก็ออกใหม่ พอแกงพี่น้องเอ้ย บ่พอแกงแล้วเนาะ เห็ดละโงกก็เก็บบ่อนเก้าดอก 10 ดอก เก็บสามหมู่สี่หมู่ พอแกงแล้ว ตึกสะดุ้งก่อนพี่น้องเอ้ย ถือของไปพร้อม มาปะกะต่าอยู่นี่ ไปตึกสะดุ้ง ไปตึกสะดุ้งต่ออยู่ ลงห้วยบาดนี้ มาแต่โคกลงห้วย ตึกสะดุ้งห้วย พ่อมีไปไสวะ คือบ่ยังบ่หุบหญ้า คือเห็นแต่เลาะ หลายหูหลายตาก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง ฟ้าว ได้ยินเสียงน้ำต้มตาดๆ อยู่พู้น เห็ดก็อยากหา สะดุ้งก็อยากตึก เมือแล้วก็เพื่อนึ่งข้าวกินข้าวอยู่บ้าน ข้าวก็ยังบ่ได้ค้าง ข้าวก็ยังบ่ได้ค้าง ขอไปพี่น้อง ใจอยากไปว่าซะ พี่น้องเอ้ย ข้าวก็เด้ บ่งามเท่าใดดอก พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝนแฮงได้คืนบ่เหิง ย่านมันแฮงเหนือแล้วสิไปตึกสะดุ้ง บ่มีปะนะแม่น ย่านมันบ่กุ้มบัดปลูกว่าซั่น เอาเลย ไปไสเนาะพวกเจ้า ไปไสเนาะ เห็นแต่เลาะ คนบ่เห็น